สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยมาเรียนรู้กันในเรื่องของ บทบาทอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลในเรื่องของการส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขัน นะครับก็คืออบต.หรือเทศบาลหรืออบจ.ก็ตามนะครับมีการส่งนักกีฬาของตนเองเนี่ยไปเข้าร่วมการแข่งขันนะครับตรงนี้สามารถที่จะเบิกค่าใช้จ่ายได้หรือไม่นะครับเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรได้บ้างนะครับเรามาดูในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับก็คือในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายในการจัดงานการจัดกิจกรรมสาธารณะการส่งเสริมกีฬาและการแข่งขันกีฬาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในระเบียบฉบับนี้เป็นฉบับปัจจุบันนะครับที่บังคับใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งผมจัดทำคลิปนี้ก็ตรงกับวันที่เจ็ดนะครับวันพุธที่เจ็ดกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นเรามาดู ก่อนนะครับว่าระเบียบฉบับนี้เนี่ยเขาบังคับใช้กับใครบ้างระเบียบฉบับนี้เนี่ยเขาบังคับใช้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ทีนี้ การที่จะส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันได้หรือไม่เรามาดูคำจำกัดความในข้อสี่ คำว่าการส่งเสริมกีฬาของท้องถิ่นนะครับคำว่าการส่งเสริมกีฬาของท้องถิ่นนั้นเขาก็หมายความถึงการดำเนินการเพื่อให้เด็กเยาวชนประชาชนเนี่ยได้ออกกำลังกาย ได้เล่นกีฬา การจัดให้มีและพัฒนาพื้นที่อุปกรณ์ในการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาการพัฒนาและเสริมสร้างทักษะทางการกีฬารวมถึงการจัดการแข่งขันกีฬาการส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าการส่งเสริมกีฬาตามระเบียบนี้เนี่ยท้องถิ่นสามารถที่จะส่งนักกีฬาเนี่ยไปร่วมแข่งขันกีฬาได้ด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้ต่อมาเนี่ย เมื่อสามารถส่งนักกีฬาไปร่วมการแข่งขันกีฬาได้เนี่ยแล้วสามารถเบิกค่าใช้จ่ายอะไรได้บ้าง เรามาดูในระเบียบข้อ ยี่สิบหก นะครับเขาก็ได้กำหนดเอาไว้ว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน ตามข้อ ยี่สิบสอง และข้อข้อ ยี่สิบสาม และข้อ ยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ย ให้เบิกค่าใช้จ่ายในการส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันได้ตามรายการดังต่อไปนี้ นะครับก็ได้แก่วงเล็บหนึ่ง ค่าใช้จ่ายสำหรับนักกีฬาผู้ควบคุมหรือผู้ฝึกสอนแต่ละคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ ก็ให้เบิกจ่ายค่าใช้จ่ายได้เท่าที่จ่ายจริงตามสิทธิ์ของแต่ละคนที่กำหนดเอาไว้ในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น เพราะฉะนั้นนะครับ ต ถ้าเป็นนักกีฬารวมถึงผู้ควบคุมผู้ฝึกสอน นะครับแล้วก็ที่เป็นเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ให้เบิกค่าใช้จ่ายโดยใช้ระเบียบว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการตรงนี้สามารถเบิกจ่ายโดยใช้ระเบียบนี้ได้นะครับ ในข้อสอง สามารถที่จะเบิกค่าตอบแทนสำหรับบุคคลที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของท้องถิ่น นะครับ แต่งตั้งโดยท้องถิ่นเนี่ยแต่งตั้งให้เป็นเจ้าหน้าที่ในการควบคุมหรือผู้ฝึกสอนหรือเจ้าหน้าที่อื่นที่จำเป็นก็ให้เบิกจ่ายได้ไม่เกินแปดร้อยบาทต่อคนต่อวันแต่ว่าต้องเป็นค่าตอบแทนบุคคลที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของท้องถิ่นนั้นนะครับ ต่อมาวงเล็บสามค่าใช้จ่ายในการฝึกซ้อมกีฬาที่ท้องถิ่นเห็นว่ามีความจำเป็นจะต้องฝึกซ้อมก่อนการแข่งขันในแต่ละครั้ง นะครับก็จะเบิกจ่ายได้เฉพาะที่มีระยะเวลาการฝึกซ้อมไม่น้อยกว่าสี่ชั่วโมงต่อวัน นะครับต้องซ้อมไม่น้อยกว่าสี่ชั่วโมงต่อวันจะเบิกจ่ายได้นะครับและให้เบิกจ่ายได้ไม่เกินเจ็ดวันตามรายการต่างๆดังต่อไปนี้ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นนะครับ วันหนึ่งต้องไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมงแต่ว่าเขาให้เพียงเจ็ดวันนะครับไม่เกินเจ็ดวัน แล้วก็เป็นรายการดังนี้วงเล็บกอไก่ กรณีท้องถิ่นจัดอาหารและเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ สำหรับนักกีฬาผู้ควบคุมหรือผู้ฝึกสอนเนี่ยก็ให้เบิกค่าอาหารและเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ได้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวันนะครับ หรือวงเล็บสองกรณีที่ท้องถิ่นไม่ได้จัดหาอาหารเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ให้นักกีฬานะครับหรือผู้ควบคุมหรือผู้ฝึกสอน ถ้าไม่ได้จัดอาหารเครื่องดื่มให้เนี่ยก็ให้เบิกค่าใช้จ่ายดังนี้ วงเล็บหนึ่งนักกีฬานักกีฬาให้เบิกจ่ายได้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวันก็คือให้เป็นเงินไปเลยนะครับ วงเล็บสองผู้ควบคุมผู้ฝึกสอนแต่ละประเภทกีฬาให้เบิกจ่ายได้ไม่เกินสี่คนคนละไม่เกินสี่ร้อยบาทต่อวัน กรณีท้องถิ่นเบิกจ่ายตามกก็ให้งดเบิกจ่ายตามวงเล็บขอ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เขาให้เบิกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ต่อมาในข้อสี่กรณีมีความจำเป็นจะต้องเก็บตัวเพื่อฝึกซ้อมก่อนการแข่งขันในแต่ละครั้ง ให้กระทำได้ไม่เกินสามสิบวัน นะครับถ้าจะเก็บตัวฝึกซ้อมนะครับ ในกรณีนี้ให้เบิกค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ควบคุมผู้ฝึกสอนและนักกีฬาตามสิทธิ์ที่กำหนดเอาไว้ในระเบียบว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ และให้งดเบิกค่าใช้จ่ายตามวงเล็บสามเมื่อสักครู่นี้นะครับ วงเล็บ ห้า ค่าอุปกรณ์การแข่งขันก็ให้เบิกจ่ายได้เท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็นความเหมาะสมและประหยัด วงเล็บ หก สามารถเบิกค่าชุดวอร์มรองเท้าถุงเท้าของนักกีฬาผู้ผู้ควบคุมหรือผู้ฝึกสอน ตรงนี้ให้เบิกจ่ายได้เท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็นนะครับ ทั้งนี้เนี่ยสำหรับค่าชุดกีฬา นะครับสำหรับชุดกีฬาให้เบิกจ่ายได้ไม่เกินชุดละสามร้อยบาทนอกเหนือจากในเรื่องของชุดวอร์มรองเท้าถุงเท้าตรงนี้ ตรงนี้เบิกตามความจำเป็นนะครับส่วนชุดกีฬาให้เบิกได้ไม่เกินชุดละสามร้อย ในวงเล็บเจ็ดค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวกับการส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน มีอะไรบ้าง ก็เช่นค่าสมัครเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาหรือค่าใช้จ่ายอื่นที่ผู้จัดการแข่งขันเรียกเก็บ ค่าขนย้ายอุปกรณ์การแข่งขันค่าเช่าพาหนะเดินทางนะครับพาหนะเดินทางจากท้องถิ่นไปสถานที่แข่งขันก็ให้เบิกจ่ายได้เท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็นความเหมาะสมและประหยัดนะครับทั้งหมดนี้ก็คือ การที่ท้องถิ่นเนี่ยจะส่งนักกีฬาไปร่วมแข่งขัน นะครับไปร่วมแข่งขันกับ อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นที่เป็นผู้จัดก็ตามหรือหน่วยงานหรือสมาคมอื่นๆที่เขาจัดการแข่งขันกีฬาก็ตามเนี่ยสามารถส่งนักกีฬาไปร่วมได้นะครับแล้วก็เบิกค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้ตามที่เราได้พูดคุยกันมาทั้งหมดในคลิปนี้นั่นเองนะครับ